วันนี้ก็มานอนที่ ซีโร่แคมป์นะครับ นะเป็นลานกางเต็นท์นะครับป่าหุบตาดนะครับ ลานกางเต็นท์นี้นะครับสวยงามครับผม เพราะว่า มี ภูเขา นะครับล้อมรอบหมดเลยนะครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นนี่สวยงามมาก นะครับ ป่าหุบตาดนี่ก็เป็นไฮไลท์ การท่องเที่ยวของอุทัยธานีต้นๆเลยนะครับ นัก ท่องเที่ยวนิยมมาชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็มากางเต็นท์ นะครับนอนนะครับ หรือจะนอนในรถก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ นะครับมา ไม่ได้กางเต็นท์นะครับ แต่นอนในรถครับ ดูบรรยากาศครับ ช่วง วันเสาร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ ช่วงวันเสาร์นี้ก็จะมีดนตรี นะดนตรี นะครับ มีอาหารตามสั่ง รู้สึกว่าคงจะมีพวก แอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม เสียดายนะครับ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ นะก็จะมี รายการพิเศษของทางร้านนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ ถ้ามีดนตรีมาเล่นนะครับโฟกซองเพลงเบาๆนะครับ ชิลๆกับธรรมชาติ นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ถนน สายนี้นะครับขับรถไปนะครับ เขาจะเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ เพราะว่า เป็น เส้นทางนะครับ ผ่าภูเขา แล้วก็วิวธรรมชาติที่สวยงามมากครับผม นักท่องเที่ยวที่ ชอบมาเที่ยวกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยโอ้โห นะสุดๆเลยบรรยากาศเอาให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย น่ามานอนกลางเต็นท์ไหมครับ วันนี้ผมก็มานะครับ แต่นู้นรถจุดจอดอยู่นู้นเลยนะครับ